นิยายรักเรื่องรักแรกพบโดย Anutta ตอนที่ 22 รพีพัฒน์ยืนมองออนอันนา ที่ขึ้นรถตู้คันหรู มีกาดหน้าเข้มเป็นคนขับส่วนจี๊ดนั่งข้างหน้า เธอนั่งอยู่ตอนหลังค้อนเขาขวับหนึ่งก่อนประตูรถจะปิดด้วยระบบอัตโนมัติ เขายิ้มนิดๆนึกถึงความหวานที่เธอเพิ่งมอบให้เขา มันยังไม่พอหรอก เขาจะหาเรื่องตักตวงจากเธอเรื่อยๆ เป็นไปได้คงหาเรื่องให้เธอท้องเสียเลย จะได้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญญาแก้ตัวได้ ได้ทั้งเมียได้ทั้งลูก เขาพร้อมแล้ว ขอแค่ให้เธอยอมเขาก็เป็นพอ เขากลับเข้าโรงงานทำงานอยู่สักครู่ ถึงได้ตามไปโดยขับรถส่วนตัวของเขาไปเอง เมื่อไปถึงเธอก็มีเวลาคุยอยู่กับปัญญาพรราวๆ3 ชั่วโมง พนักงานฟรอนต์ที่เคยใส่ชุดผ้าไหม ตอนนี้สวมสูทจำเขาได้แล้ว คุณรพีพัฒน์ เขารับไหว้ยิ้มหวาน ผมมาหาคุณเปิ้ล แจ้งเธอแค่นั้นครับ ผมนั่งรอที่นี่นะ เขาพูดเป็นกันเอง บุ้ยใบ้ไปทางโซฟา ไม่ลืมส่งยิ้มหวานให้สาวฟรอนต์คนอื่น สายตา พลันไปเห็นชายใบหน้าเข้มดุสวมสูทราคาแพงมองเขา เขาจ้องกลับไม่ค่อยเข้าใจนักว่าทำไมชายคนนั้นถึงมองเขาเช่นนี้ ในมือของเขาถือกระเช้าแบน มีการ์ดเล็กๆ รพีพัฒน์ไม่ได้ใส่ใจถือ iPad ไปนั่งทำงานต่อที่ล็อบบี้ ครู่เดียวก็มีน้ำเปล่ามาเสิร์ฟ เขารออยู่ราวๆ20 นาทีออนอันนาก็ลงมา เธอไม่ยิ้มให้เขาแทบไม่มองเลยด้วยซ้ำไป แต่ทักทุกคนไปทั่ว เขาโอบเอวเธอ ขณะที่จี๊ดยิ้มหวาน แล้วหลบออกไป เขาโบกมือลาทุกคนก่อนจะพาออนอันนากลับ ด้วยรถฟอร์ดของเขา รถกระบะทรงสูงออนอันนาปีนขึ้น ได้ยากเย็นเขาช่วยทำให้ง่ายขึ้นโดยการยกตัวเธอขึ้นแทน นึกถึงเมื่อสมัยก่อน เธอกับเขามีความสุขทั้งคู่ หวนนึกถึงเวลานั้นด้วยกัน เธอหลบตาเขาขณะที่เขาคร่อมตัวของเธอ รถคันนี้สูงกว่าฟอร์จูเนอร์คันเดิมของเขา แต่มันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ เขายังขยับเข้าไปหาหอมแก้มนวลได้ เธอหันมาค้อนขวับแก้มแดงทันตา เรียกรอยยิ้มของเขาได้ รอยยิ้มเดิมทำเอาเธอไหววาบในหัวใจ เขาปิดประตูล็อกรถทำให้เธอหนีไม่ได้ ก่อนจะรีบขึ้นทำหน้าที่คนขับ เธอกอดอกหน้านิ่ง ที่เขารู้ทัน คุณเปิ้ลเป็นไงบ้าง เธอยังกอดอกมองแต่ข้างทาง ก็ดีค่ะ พอเขาถามก็อดนึกถึง วีรดลไม่ได้ น่าหนักใจแทนเยเปิ้ลเขาดูไม่ชอบเยเปิ้ลเลยไม่รู้ว่า จะทนทำงานได้นานไหม เห็นว่า กำลังจะใกล้โรงเรียนหวังว่าเธอคงจะได้เรียนด้วยนะ คนนั้นใครคนที่ใส่สูทตัวสูงๆหน้าเข้มๆเธอคิดตาม อ๋อลูกชายของท่านวีรศักดิ์คุณวีรดลคุณคงไม่รู้ว่าท่านเสียแล้วเมื่อเดือนก่อนนี้เอง เขาค่อนข้างตกใจ แย่จริงเป็นอะไรเสียครับ เธอถอนหายใจพอนึกถึงท่านเธอก็เกิดอาการน้ำตาซึมเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือมากจริงๆหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ เขาถอนหายใจเอื้อมมือไปบีบมือเธอรู้สึกได้ว่าเธอมีอาการเสียใจขึ้นมาคงเพราะเธอเติบโตที่นั่นเรียนรู้งานจากที่นั่นซึ่งทำคู่กับปัญญพร สายตาของทั้งคู่มองไปรอบข้างทุกๆที่มีความทรงจำแซนด์วิชของชายหนุ่มที่ขายระหว่างช่วงสี่แยกไฟแดง รสชาติกลมกล่อม เขาซื้อให้เธอเหมือนเช่นทุกครั้งเธอมองแซนด์วิชในมือถอนหายใจนิดๆทุกอย่างถูกจดจำเอาไว้ทั้งหมดไม่เคยลืมเลือน จะให้ลืมได้ยังไงกันไม่ใช่ว่ามันจะลืมได้ง่ายๆซะหน่อย แวะร้านกาแฟไหม ผมชอบนะ ร้านนั้นน่ะชงอร่อยดี เธอจึงถามเขาขึ้นมาลอยๆ ไม่กลัวหรอคะว่าฉันจะหนี เขายกแขนขึ้นจับพวงมาลัย ทั้งสองข้าง ตอบแบบมาดมั่นหนีไปเถอะยังไงผมก็ตามเจอ ตอบแล้วหันมาจ้องเธอเพราะรถยังติดไฟแดงเธอถอนหายใจตามใจคุณ เขาไปที่นั่นจริงๆเกือบ3 ปี แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเธอนั่งมองปลาคาร์ฟในสระขณะที่เขายกกาแฟมาให้เธอเขารู้ว่าเธอชอบคาปูชิโน่ เขายังคงสั่งรสชาติเดิมเอสเปรสโซ่เหมือนเดิมรสชาติก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเขาเงยหน้าขึ้นจึงเห็นว่าเธอค่อนข้างเงียบเฉย หากย้อนเวลากลับไปได้ อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา เธอรอให้เขาพูดต่อแต่เขาไม่ยอมพูด เขากลัวว่าเธอจะตอบว่าเธอจะระวังตัวไม่ยอมชนกับเขาแต่เปล่าเลย เธอยังอยากจะรักเขาอยู่เหมือนเดิม เขา ยังคงเป็นรักแรกพบของเธอไม่เปลี่ยนไปสีหน้าของเธอเรียบเฉยเธอไม่ได้แสดงออกแต่ทั้งคู่ ก็คิดเหมือนกัน แค่เหตุผลต่างกันจึงไม่พูดมันออกมา ดอกกุหลาบสีแดงถูกยื่นมาให้ทั้งคู่คนละดอก เธอเงยหน้ามองคนให้พบว่าผู้จัดการสาขาร้านคนเดิมส่งยิ้มมาให้ทั้งสอง ครบรอบเปิดร้าน3 ปีค่ะ คุณสองคนเป็นลูกค้าของเรามานาน และยังคงมาคู่กันตั้งแต่เริ่มเปิด จนถึงตอนนี้ เธอเผลอยิ้มอย่างเกรงใจหันไปมองสบตาเขาพอดี เธอและเขาเอ่ยขอบคุณมีการถ่ายภาพร่วมกัน ทำให้เขาและเธอต้องยิ้มให้กล้อง และให้ร้านเอารูปลงเฟซบุ๊กได้และขออนุญาตเอาไปติดบอร์ดของร้าน เขายื่นดอกกุหลาบดอกนั้นให้เธอ เธอรับมายิ้มอย่างช่วยไม่ได้ แล้วทั้งสองก็ได้แต่เขินกันไปมาระหว่างทางกลับ เขาได้โอกาสสานสัมพันธ์ขณะที่เธอไม่คิดว่ามันจะไปรอด นี่แม่ของเขายังไม่รู้น่ะ ว่าเขามากักตัวเธอเอาไว้ที่นี่ ถ้ารู้คงมาไล่เธอไปแน่ๆ ขับรถกลับมาได้ครึ่งทาง ทางโรงงานก็โทรศัพท์หาเขา คงมีปัญหาอะไรสักอย่าง เขามองเธอแวบหนึ่งก่อนจะบอก ผมให้เทพมารับคุณนะ แล้วผมจะเลยไปที่โรงงาน เขาพูดเร็วๆ ขับรถเร็วขึ้น มีอะไรหรือเปล่าคะ ถามอย่างลืมตัวเพราะมีนิสัยขี้เป็นห่วง เขายิ้มนิดๆ แตะนิ้วเรียวที่แก้มของเธอแผ่วเบา ไม่มีอะไรที่รัก พวกเราต้องพึ่งผมก็แค่นั้น เธอขมวดคิ้วด้วยความเป็นห่วง แต่เดี๋ยวที่รักเหรอ เขาเรียกเธอว่าที่รัก ล่าสุดที่เขาเรียกอย่างนี้ก็เมื่อ3 ปีที่แล้ว เขามีสีหน้าเคร่งเครียดจนมาถึงที่โรงงานก็รวบเอวเธอเข้ามากอดก่อนที่เธอจะขึ้นรถตู้ จูบเธอเบาๆก่อนจะคว้ากระดาษบนรถแล้วรีบออกไปหาทีมงาน ที่เธอพอจะคุ้นหน้าเป็นบางคน จี๊ดจูงมือเธอขึ้นรถยิ้มหวานให้เธอ เธอมองเขาจนลับตาแอบมองอาณาบริเวณโรงงานที่กว้างขวาง เขาต้องรับผิดชอบทั้งหมดนี่เลยหรือ ไหวหรือเปล่า พนักงานที่นี่คงมีเป็นพันๆคน ถ้าไม่มีเครื่องจักรคงใช้คนงานเป็นหมื่นแน่ๆ เธอห่อปากเมื่อเทพวนรถให้เธอดูโรงงานโดยรอบ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเล่นโทรศัพท์อยู่เกือบถึงตีสอง ถึงได้ยินเสียงรถมาจอด เธอเอนตัวลงนอนกอดเจ้าน้ำตาล ไม่นานนักเธอก็ได้ยินเสียงประตูห้องของเธอ เขาคงมานอนกับเธอเหมือนเหมือนทุกคืน เธอแกล้งหลับขณะที่เขาค่อยๆกอดเธอ จูบขมับเธอเบาๆ แน่ใจว่าเขากระซิบว่า ผมรักคุณ ก่อนที่เขาจะสูดหายใจยาวเข้าลึก แล้วหลับไปส่งเสียงกรนเบาๆ เขาคงเหนื่อย เธอเองก็นั่งนั่งนอนนอนมา2-3 วันแล้ว ออกอาการเบื่อให้เขาเห็น ก็เลยเดินเข้าเรือนดอกไม้ หากุหลาบมาปักแจกัน เห็นงานบนโต๊ะของเขาก็เลยสนใจขึ้นมา บัญชีที่ยังเป็นกองพะเนินส่วนมากเป็นบิลที่ยังไม่ลงข้อมูลในคอมพิวเตอร์ เขาออกมาจากห้องน้ำ เห็นในมือของเธอถือแจกันดอกไม้ก็ยิ้ม เธอคงเบื่อ อยากทำไหม เขาลองเชิง เธอแค่มองไม่กล้าลงความเห็นอะไร เขาดึงแจกันออกจากมือของเธอแล้ววางไว้ตรงมุมโต๊ะ ก่อนจะดึงให้เธอมานั่งหน้าคอมพิวเตอร์ เขาสอนเธอถึงวิธีลงบิลพวกนั้น แขนทั้งสองข้างคร่อมอยู่กับตัวเธอไม่นานก็เรียนรู้ได้ เขายิ้มเพราะ เธอหัวไวสอนง่ายมีพื้นฐานมาก่อน จมูกโด่งแอบหาเศษหาเลื่อยแถวๆคอของเธอ โดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอไม่ได้ทันต่อต้านเขาเพราะยังยุ่งอยู่กับงาน เขาเองจึงคลอเคลียอยู่กับไหล่ของเธอ เพราะเสื้อที่คอกว้างนิดหน่อย คราวนี้เธอสะดุ้งหันมาจ้องเขาขมวดคิ้ว เขายิ้มน่ารัก เมื่อถูกจับได้ก่อนที่จะหางานอื่นทำ โทรสั่งขนมและน้ำผลไม้มาบำรุงคนที่เขารัก เพราะเธอยังดูซูบซีดไม่สดใส คราวนี้งานของเขาก็เลยเพิ่มขึ้นมาเพราะกลายเป็นเธอที่เพ่งกับงานจนเขาต้องป้อนขนมให้แทน แล้วทำงานไปด้วยป้อนตัวเองไปสองสามคำ หันมาอีกทีขนมกับน้ำผลไม้ก็เกลี้ยงจาน เจ้าตัวคนลงบัญชียังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ งานเสร็จเร็ว เหลือเพียงแค่งานออกแบบของเขา ตกบ่ายจึงพาคนตัวเล็กไปช้อปปิ้งที่ห้างดัง เพราะเสื้อผ้าของเธอเก่าไม่ค่อยซื้อใหม่ เพราะต้องใส่แต่เพียงชุดทำงานแทบทุกวัน เลยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องชุดที่ใส่อยู่กับบ้านหรือชุดที่ใส่ไปเที่ยวไหนๆ จี๊ดช่วยได้เยอะเพราะเธอไม่ค่อยกล้าเลือกเสื้อผ้า เขานั่งมองเธอกับจี๊ดคุยกันเพลิน เรื่องเลือกชุดของคนตัวเล็กสองชุดโน้น ลองชุดนู้นชุดนี้จนเพลินตา มีแค่บางชุดที่เขาไม่ชอบ เช่นชุดที่มีสีฉูดฉาดมากเกินไป แต่เธอกลับเข้ากับสีแดง เพราะผิวขาวๆของเธอ จี๊ดรสนิยมดี เพราะอยู่กับมารดาของเขามานาน เป็นพี่เลี้ยงที่โตมากับเขา และเขาก็ไว้ใจที่สุดแล้ว หิ้วของพะรุงพะรังกลับมาบ้านพอดีก็มีสายเข้า เธอเห็นเขามองเธอ ก่อนจะรีบหลบไปรับโทรศัพท์ในสวน ตายังคงมองมาทางเธอ จี๊ดมองปฏิกิริยาของออนอนนาแล้วบอก คุณระพีไม่เคยพาใครเข้าบ้านหรอกค่ะ ทุกวันนี้มีแค่คุณพิมพ์ที่เข้าเข้าออกออกบ้าน เพราะคุณหญิงท่านเอ็นดูเหมือนลูกสาว เพิ่งมีคุณออนนี่แหละค่ะ วางใจเถอะ เธอเลิกคิ้ว บอกออนทำไมเหรอคะ ทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ทั้งที่ดูไม่ยาก จี๊ดหัวเราะเบาๆ ก็บอกเพราะไม่ให้คุณหึงหวงไงคะ เธอเชิดจมูก ใครหึง เธอแค่เห็นเขาทำท่าแปลกๆก็เท่านั้นเอง ทั้งที่ปฏิเสธแต่แก้มก็ยังแดงเรื่อร้อนผ่าว ฟ้องอาการของตนเอง เพิ่งทุ่มครึ่งตอนที่เขายื่นโทรศัพท์คืนให้เธอ เธอค้อนนิดๆเพราะเขาชอบทำอะไรตามใจตนเองเสมอ เธอรับคืนมา แต่ถูกเขารวบตัวเอาไว้ เธอผลักเขาดิ้นขลุกขลัก คุณพี เธอหัวเราะก้มลงหอมแก้ม เขาหัวเราะก้มลงหอมแก้มนวลที่เพิ่งอาบน้ำมาหมาดๆ ก็แค่หอมแก้ม จะบอกให้โทรหาคุณปู่ ป่านนี้ท่านคงเป็นห่วงหลาน เธอหน้าบึ้งใส่เขา แต่เขาก็ยังคงยิ้ม ปล่อยสิ เธอประท้วง เขายอมปล่อยขณะที่เธอนั่งลงบนเตียง แล้วกดโทรหาปู่ เอ่ยประโยคทักทายเสียงสามเป็นเรื่องปกติ คนตัวโตหน้าใสยิ้มหวานนั่งลงข้างๆเธอก่อนจะแอบหอมแก้มนวลอีกครั้ง เธอเอียงตัวหลบเขา ไม่กล้าออกเสียงให้คุณปู่รู้ เธอรู้แค่ว่าปู่แค่จะให้คุณภพเอาเอกสารอะไรสักอย่างมาให้เธอเซ็น แต่หาตัวเธอไม่เจอ เธอได้แต่ปฏิเสธและนัดวันเจอขณะที่คนหน้าใสยังพยายามกดจูบหนักๆที่คอของเธอ เธอยกมือปิดปากของเขาบอกปู่เสียงสั่น เมื่อเขาเริ่มกอดรัดเธอจนเกิดอารมณ์ขึ้นมา เธอแทบคุยไม่รู้เรื่องขณะที่เขาเริ่มจูบลงบนเนินอกของเธอ ค่ะ ปู่ออนต้องวางแล้ว ปู่หัวเราะเบาๆ แกล้งบ่นว่าหลานลืมปู่แล้วก่อนจะวางสายไป เธอทุบเขาไป 2-3 ครั้ง อารมณ์กระเจิง เขาก็ยังไม่ยอมหยุด ทำไมล่ะ ก็ผมรักคุณนี่ เธอขมวดคิ้วแกล้งว่า ชิ ไร้สาระ คำว่าสาระถูกกลืนลงคอ เขาจูบเธออย่างรวดเร็ว เอนตัวเธอลงนอน จูบเว้าวอน เริงเร่า เร่าร้อน ที่สุดร่างกายก็เป็นฝ่ายชนะ เธอยอมให้เขาพาไปตามอารมณ์ ร่างกายของเธอเป็นของเขาทุกสัดส่วน เขาสำรวจร่างกายของเธอผ่านแสงไฟสีอ่อนจากหัวเตียง จมูกซึมซับกลิ่นกายสาวที่เขาคิดถึง เธอได้แต่ตอบรับเมื่อเขาเร่งเร้า ชุดนอนถูกเหวี่ยงออกไปอย่างรวดเร็ว เขาสำรวจความเสียหาย ซึ่งตอนนี้ไม่มีอาการอักเสบให้เห็น เขาจาบจ้วงด้วยลิ้นร้อนแทรกลึกทำให้เธอต้องจิกถึงผมของเขา เธอสะท้านเฮือกขณะที่มือหนาแยกเรียวน่องของเธอแล้วล็อกเอาไว้ เธอตอบรับเขาตัวกระตุกเร้าด้วยความสุขและทรมาน ก่อนที่เขาจะกลืนกินเธอ เธอหอบหายใจเมื่อเขาปีนป่ายหาความสุขทางปากไม่เลิก คุณระพี เธอจิกไหล่เขาเสียงสั่น ที่รัก เขาตอบรับ ไม่ เธอบอกเขา เขาขมวดคิ้ว แต่คุณต้องการ เธอลุกขึ้น เพื่อยืนยันว่าเขาเองต้องการ ฉันแค่ เธอเอียงอายเมื่อเห็นขนาดความใหญ่โตของเขา ซึ่งเธอก็ถูกเขาจับมือมาสัมผัสมัน มันเป็นของคุณที่รัก เขาไม่ยอมให้เธอประท้วงอะไรทั้งนั้น สุดท้ายเขาก็สอดแทรกเข้าหาเธอ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเธอ แม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอไม่อยากท้อง เขาไม่สนใจจะรับฟัง ไม่มีความเจ็บปวดมีแต่ความสุขสมตามความปรารถนาของร่างกาย จบแล้วนะคะ รักแรกพบตอนที่ 22 ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ